หญิงชราธรรมดาคนหนึ่ง เก็บเงินได้กว่า 210 ล้านบาท และเธอเลือกจะคืนทั้งหมด แต่หลังจากนั้นทุกคนกลับกล่าวหาว่าเธอขโมยไปอีก 100 ล้าน ใครกันแน่ ที่โกหก และเงินจำนวนนี้ มันเป็นของใครตั้งแต่แรก เสียงลมหายใจเบาๆแทรก เพราะความจริง ที่เธอคืนไปมันไม่ใช่แค่เงิน หญิงชราเก็บเงินได้ 210 ล้านคืนให้แต่ถูกกล่าวหาว่าขาดไป 100 ล้าน ความจริงที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัว หญิงชรานั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังเล็ก ลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ แสงแดดยามบ่ายสะท้อนผ่านกระจกแตก เธอถือกระเป๋าหนังเก่าที่เพิ่งเก็บได้จากริมถนน ข้างในคือเงินสดจำนวนมาก ธนบัตรเรียงซ้อนกันจนแทบปิดไม่ลง มือของเธอสั่นเมื่อเปิดดู หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในความเงียบ หญิงชราตัดสินใจเดินไปที่สถานีตำรวจ เธอต้องการคืนเงินทั้งหมดให้เจ้าของ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นับเงิน เสียงพูดคุยกลับเงียบลงในทันที ขาดไป100 ล้าน คำพูดนั้นทำให้เธอแทบล้ม หญิงชรามองหน้าทุกคน แววตาพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและเย็นชา ฉันไม่ได้เอาไปเสียงของเธอสั่น แต่ไม่มีใครเชื่อ ตำรวจเริ่มตรวจค้นบ้านของเธอ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังลั่นทุกย่างก้าว กลิ่นฝุ่นและไม้เก่ากระจายไปทั่ว เธอนั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆ ในมุมหนึ่งของบ้าน มีหีบไม้เก่าที่ไม่เคยเปิดมานาน ตำรวจเปิดหีบออก ภายในมีสมุดเล่มหนึ่ง หน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวหนังสือเก่าเลือน เป็นบันทึกการทำงานของหญิงชราเมื่อ 30 ปีก่อน หนึ่งในตำรวจหยิบขึ้นมาอ่าน สีหน้าเขาเริ่มเปลี่ยน ขณะที่ทุกคนจ้องมองเธอด้วยสายตาแข็งกร้าว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง ในบันทึกนั้นมีรายชื่อ ชื่อของคนที่เคยทำงานในธนาคารแห่งหนึ่ง และชื่อของชายคนหนึ่ง เจ้าของเงินที่เธอเพิ่งคืนให้วันนี้ หญิงชราหลับตาลงช้าๆ ภาพในอดีตหวนกลับมาในหัว เสียงฝนตกในคืนหนึ่ง เสียงกรีดร้องของผู้ชายในความมืด เลือดไหลเปื้อนสมุดเล่มนั้น และเธอคือพยานคนสุดท้ายในเหตุคืนนั้น เธอคิดว่าทุกอย่างถูกฝังไปพร้อมกับเวลา แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังกลับมาอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์ในสถานีดังขึ้น เจ้าหน้าที่รับสาย แล้วหน้าของเขาก็ซีดเผือดลงในทันที เขาหันมามองหญิงชราอย่างช้าๆ เจ้าของเงิน เสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวาน คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท หญิงชราเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอเบิกกว้าง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในกระเป๋าหนังเก่าที่เธอถือไว้ เป็นเสียงเหมือนลมหายใจแผ่วเบา และตามมาด้วยเสียงกระซิบ เธอคืนไม่ครบ หญิงชราทิ้งกระเป๋าหนังลงกับพื้นทันที เสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องเงียบงัน เจ้าหน้าที่สองคนรีบเข้าไปดู แต่เมื่อเปิดกระเป๋าออก ข้างในกลับว่างเปล่า ไม่มีเงิน ไม่มีเอกสาร แม้แต่ธนบัตรใบเดียวก็ไม่เหลืออยู่ หญิงชรามองตาค้าง มือสั่นเทา เธอรู้แน่ชัดว่าก่อนหน้านั้นเงินทั้งหมดอยู่ในนั้น กลิ่นอับของหนังเก่าเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวโลหิตอ่อนๆ คล้ายมีบางอย่างไหลออกมาจากใต้กระเป๋า เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถอยหลัง มันมีเลือดออกมา เสียงของเขาเบาจนแทบไม่เป็นคำ เลือดสีดำข้นค่อยๆซึมออกมาตามรอยเย็บของกระเป๋า หญิงชราหายใจถี่ ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เธอจำได้ กระเป๋าใบนี้ มันไม่ใช่ของคนทั่วไป มันเป็นของชายคนหนึ่งที่หายตัวไปในคืนที่ฝนตกเมื่อหลายสิบปีก่อน คืนที่เธอเห็นเขาถูกลากเข้าไปในห้องนิรภัย คืนที่เธอหนีออกมาพร้อมเสียงกรีดร้องที่ยังติดหูจนถึงวันนี้ เจ้าหน้าที่เรียกหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้ามา แต่ทันทีที่ไฟในห้องกระพริบ เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอเอาไป เธอเก็บไว้ เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง ราวกับล้อมรอบพวกเขาไว้ทั้งหมด หญิงชราปิดหูแน่น แต่เสียงกลับไม่หาย เธอมองเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่หลังเจ้าหน้าที่ ร่างสูงในชุดสูทเปียกฝน น้ำหยดจากปลายแขนเสื้อ ลงบนพื้นไม้ทีละหยด ไม่มีใครมองเห็น มีเพียงเธอที่จ้องตรงไปยังร่างนั้น ใบหน้าซีดขาว ริมฝีปากคลี่ยิ้มช้าๆ ฉันบอกแล้ว เสียงนั้นกระซิบข้างหูเธอ ไม่มีใครคืนของฉันได้ครบหรอก หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง ไฟทั้งสถานีกระพริบถี่ขึ้น จนดับวูบลงในเสี้ยววินาที ความมืดปกคลุมทั่วห้อง เหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างเก่าที่ส่องเข้ามา และเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง หญิงชราก็หายไปจากเก้าอี้ที่เธอนั่งอยู่ เหลือเพียงกระเป๋าหนังเปื้อนเลือดวางอยู่กลางห้อง และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่มีใครกล้าฟังต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าแตะกระเป๋าใบนั้น ในอากาศมีกลิ่นคาวเลือดปนกับกลิ่นหนังเก่าหนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดรอบตัว หนึ่งในตำรวจค่อยๆเอื้อมมือไป เขาเปิดฝากระเป๋าช้าๆ ภายในปรากฏซองจดหมายสีเหลืองเก่าใบหนึ่ง บนซองมีคราบน้ำตาแห้งกรัง และลายมือที่สั่นเหมือนเขียนด้วยความกลัว เขาหยิบมันขึ้นมา เสียงกระซิบข้างหูดังขึ้นอีกครั้ง อย่าเปิด แต่สายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่ซองนั้น ความอยากรู้เหนือกว่าความกลัว เขาฉีกซองออก ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว บนกระดาษมีตัวหนังสือเพียงไม่กี่คำ คืนครบแล้ว แต่ไม่ใช่ให้คนเป็น มือของเขาชาไปทั้งแขน เหงื่อเย็นซึมออกทั่วแผ่นหลัง จู่ๆเสียงประตูสถานีก็ปิดเองอย่างแรง ไฟทุกดวงดับลงพร้อมกัน เสียงฝีเท้าดังอยู่รอบห้อง ฉะ หนะ เย็นเยียบ กลิ่นอับของความตายอบอวล และเสียงกระเป๋าหนังที่ล้มลงเองดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนหันไปมอง แต่แทนที่จะเห็นกระเป๋า กลับเห็นรอยเท้าเปื้อนเลือดลากยาวออกไปทางประตูหลัง ตำรวจคนหนึ่งรีบวิ่งตาม แต่เมื่อเปิดประตูออก เขากลับเห็นหญิงชรายืนอยู่กลางฝน ผมเธอเปียกแนบหน้าเสื้อผ้าขาดรุ่ย และในมือเธอ ถือกระเป๋าใบนั้นอยู่ แววตาของเธอว่างเปล่า ริมฝีปากสั่นเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง เธอยื่นมือออกมา ฉัน คืนครบแล้ว เสียงสายฟ้าฟาดดังลั่น ในชั่วพริบตาร่างของเธอหายไป เหลือเพียงกระเป๋าหนังตกอยู่ตรงพื้นเปียกฝน ตำรวจค่อยๆเดินเข้าไป แต่ก่อนที่เขาจะก้มลงเก็บ สายตาเขาสะดุดกับบางอย่างบนพื้นถนน มันคือธนบัตรเปียกน้ำใบหนึ่ง และบนกระดาษนั้น มีรอยนิ้วมือสีดำชัดเจน5 แถว เหมือนมีใครบางคนยังคงจับมันไว้ไม่ยอมปล่อย เจ้าหน้าที่ค่อยๆก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ฝนตกหนักขึ้นจนมองแทบไม่เห็นทาง แต่รอยนิ้วมือบนธนบัตรกลับไม่จางหาย เขาเอื้อมมือไปจะหยิบ แต่ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ ธนบัตรปลิวขึ้นสูงหมุนวนกลางอากาศ ก่อนตกลงบนหน้าเขาอย่างแม่นยำ ทันทีที่กระดาษสัมผัสผิว ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบชิดหู ครบแล้ว อย่ามายุ่งอีก ร่างของเขาแข็งค้าง ตาเบิกโพลงมองไปยังจุดหนึ่งในความมืด เพื่อนตำรวจอีกคนตะโกนเรียก แต่เขาไม่ขยับไม่แม้แต่จะหายใจ แสงฟ้าผ่าแวบผ่าน และในเสี้ยววินาทีนั้น มีเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือด ริมฝีปากยกยิ้มบางๆ เสียงกรีดร้องดังลั่นกลางฝน เมื่อแสงกลับมาดว่างอีกครั้ง ตำรวจคนนั้นล้มลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างจ้องนิ่งไปข้างหน้า ในมือของเขากำแน่นอยู่กับธนบัตรใบเดียวกัน และที่กลางฝ่ามือ มีรอยไม่รูปกระเป๋าหนัง ทุกคนตกตะลึง ไม่มีใครกล้าแตะตัวเขา ในขณะที่กระเป๋าหนังใบนั้น ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ข้างในปรากฏเงินสดจำนวนหนึ่ง แต่ธนบัตรทุกใบเปียกชุ่มและซีดขาว เหมือนถูกแช่อยู่ในน้ำมานานหลายปี ท่ามกลางเสียงฝน มีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม หัวเราะนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยือก จนทุกคนรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจับไหล่จากด้านหลัง ตำรวจคนหนึ่งตะโกนให้เผากระเป๋าทิ้ง พวกเขารีบหาน้ำมันและไฟ แต่เมื่อไฟแช็กติดขึ้น เปลวไฟกลับดับเองทันที มีบางอย่างไม่ยอมให้มันถูกเผา รอยยิ้มของหญิงชราในความมืด ปรากฏขึ้นบนกระจกของรถตำรวจที่จอดอยู่ใกล้ๆ เธอยังอยู่ตรงนั้น และกำลังรอให้มีใคร คืนของที่ขาดไป ให้ครบอีกครั้งเสียงฝนยังคงตกกระหน่ำ เม็ดน้ำกระทบหลังคาเหล็กจนดังรัวไม่หยุด แต่ในใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนกลับเงียบสนิท เงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน หนึ่งในตำรวจชื่อวรชัย ก้มมองกระเป๋าที่นอนอยู่บนพื้นเปียก เขารู้สึกเหมือนมันจ้องกลับมา แม้จะไม่มีตาแต่กลับสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองทะลุเข้ามาในใจ อย่าแตะมันนะเสียงรุ่นพี่เตือน แต่เขากลับก้าวเข้าไปช้าๆ ความเย็นแผ่ซ่านจากพื้นขึ้นมาถึงปลายเท้า ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนในวินาทีนั้น วรชัยหยิบกระเป๋าขึ้นมา เสียงหนังเสียดสีกันดังแหลม เขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างบีบมือไว้แน่น และได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบ เธอจะคืนแทนเขาใช่ไหม หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาโยนกระเป๋าทิ้งแต่กลับรู้สึกว่ามันยังอยู่ในมือ ราวกับติดแน่นเป็นเงาของเขาเอง มือเริ่มชา แขนเริ่มหนัก เพื่อนตำรวจเข้ามาช่วยดึง แต่พอแตะตัวเขาทุกคนก็ชะงัก เลือดสีดำเริ่มไหลออกจากข้อมือของวรชัย เหมือนมีอะไรบางอย่างกัดฝังอยู่ใต้ผิวหนัง มันไม่ยอมปล่อย เขาตะโกน แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และในวูบนั้นทุกคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ด้านหลังเขา มือของเธอวางบนบ่าทั้งสองข้างของเขา และกระซิบด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ครบแล้ว แต่เจ้าของคนใหม่ต้องรับแทน ร่างของวรชัยทรุดลงกับพื้น กระเป๋าหนังร่วงจากมือและเปิดออกเอง เงินที่อยู่ข้างในปลิวกระจายเต็มถนน แต่ไม่มีใครกล้าแตะ ทุกใบเปลี่ยนสีเป็นดำ เหมือนถูกไฟไหม้จากภายใน และในจังหวะที่ฝนซัดผ่าน ตัวอักษรสีแดงเริ่มปรากฏขึ้นบนธนบัตรแต่ละใบ คืนครบแล้ว ตำรวจที่เหลือค่อยๆถอยหลัง ไม่มีใครพูดสักคำ แต่ทุกคนรู้ วรชัยไม่ได้หายไปเฉยๆ เขาถูกเลือกให้เป็นเจ้าของใหม่ของเงินนั้น ในเช้าวันต่อมา เมื่อฝนหยุดตก ผู้คนพบรถตำรวจจอดอยู่หน้าสถานี ภายในไม่มีใครอยู่ มีเพียงกระเป๋าหนังวางอยู่บนเบาะหน้า และในกระเป๋า มีเงิน 210 ล้านวางเรียงอย่างเรียบร้อย พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีลายมือสั่นๆเขียนไว้ว่า ฉันคืนครบแล้ว ได้เวลาที่เธอจะคืนต่อแสงเช้ายามนั้นอบอุ่นแต่แฝงความเย็นแปลกประหลาด หมอกบางลอยคลุ้งเหนือถนนหน้าโรงพัก ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงลมอื้ออึงพัดผ่านกระเป๋าหนังที่วางอยู่เงียบๆบนเบาะ หัวหน้าตำรวจเดินเข้าไปใกล้รถ เขาเปิดประตูช้าๆ กลิ่นคาวโลหิตจางๆลอยออกมาทันที ภายในรถไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ แต่ที่กระจกหน้ารถ มีรอยมือเปื้อนเลือดเป็นรูปฝ่ามือซ้อนกันหลายชั้น เขาหยิบกระเป๋าขึ้นมา รู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆภายใน ราวกับมีหัวใจของใครบางคนเต้นอยู่ในนั้น เขาสูดลมหายใจลึกแล้วเปิดกระเป๋าออก เงินทั้งหมดอยู่ครบ เรียงอย่างประณีตเหมือนเพิ่งออกจากธนาคาร แต่ตรงกลางมีกระดาษอีกหนึ่งแผ่น แผ่นนั้นเปียกฝนแต่ยังพออ่านออก อย่าคิดว่าเงินนี้เป็นของใคร มันเลือกคนได้เอง หัวหน้าตำรวจรีบปิดกระเป๋า แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากในสถานีดังขึ้น เขารีบรับสาย และเสียงปลายสายก็พูดเบาๆช้าๆ คุณมีของของฉันอยู่ใช่ไหม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันเบาแต่ก้องในหู เหมือนพูดจากที่ไกลมากและใกล้เกินไปในเวลาเดียวกัน หัวหน้าตำรวจนิ่งงัน เขากลืนน้ำลายแล้วถามกลับ ใครพูด เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆ คนที่เธอพยายามคืนให้ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากรถที่เขายืนอยู่ เคาะเบาๆสองครั้ง จากข้างใน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หัวหน้าตำรวจค่อยๆหันกลับ ประตูรถข้างคนขับเปิดออกเอง กลิ่นอับเก่าและกลิ่นเลือดเข้มข้นขึ้นทันที และบนเบาะมีกระเป๋าหนังอีกใบ เหมือนถูกวางซ้อนทับกระเป๋าเดิมอย่างแนบสนิท เขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดมัน ข้างในไม่มีเงินไม่มีเอกสาร มีเพียงภาพถ่ายขาวดำใบหนึ่ง ในภาพคือหญิงชรา และชายหนุ่มในชุดตำรวจ ชายคนนั้นคือวรชัย ใต้ภาพมีลายมือเขียนไว้ด้วยหมึกแดง คืนครบแล้วแต่เขายังติดของฉันอยู่ หัวหน้าตำรวจเงยหน้าขึ้น และในกระจกข้างรถ เขาเห็นเงาของหญิงชรายืนอยู่ข้างหลังตนเอง ใบหน้ายิ้มเยือกเย็น มือหนึ่งถือกระเป๋าอีกมือชี้มาที่เขา เสียงกระซิบดังแผ่ว ถึงคราวเธอแล้ว หัวหน้าตำรวจหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ค่อยๆหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงละอองฝนโปรยบางๆผ่านช่องประตูที่เปิดค้าง แต่กลิ่นเก่าชื้นนั้นยังคงอยู่ กลิ่นที่เหมือนผสมกันระหว่างเหล็กสนิมกับเลือด เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ขาของเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ด้านหลังอีกครั้ง ชะ น่ะ และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เงาเล็กๆปรากฏบนพื้นซีเมนต์ รูปร่างเหมือนหญิงชราในชุดขาว เงานั้นค่อยๆยาวขึ้น จนปลายมันแตะเท้าของเขา หัวหน้าตำรวจรีบหันกลับ และเห็นหญิงชรายืนอยู่จริงๆ ใบหน้าซีดขาวดวงตาขุ่นมัวไร้แววชีวิต ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่เสียงกลับดังชัดในหัวเขา ของของฉัน ยังอยู่กับเธอ เขาถอยหลังชนประตูรถ เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่น หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ ร่างของเธอไม่แตะพื้นแต่ลอยเล็กน้อยเหนือพื้นเปียก ฝนรอบตัวหยุดตกในทันที โลกทั้งใบเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นดังระงมในอก ฉันคืนครบแล้ว หญิงชราพูดต่อ แต่เธอรับไว้โดยไม่รู้ตัว หัวหน้าตำรวจมองลงไปที่มือของตน มีคราบเลือดสีดำปรากฏขึ้นทีละเส้น เหมือนเส้นเลือดกำลังไหลย้อนกลับ เลื้อยขึ้นไปตามแขนจนถึงหัวใจ เขาทรุดตัวลง หอบหายใจแรง และได้ยินเสียงจากในกระเป๋าหนัง ดังเหมือนเสียงหัวใจเต้นช้าๆ ตุบ ตุบ หญิงชรายิ้ม ยกมือขึ้นแตะหน้าเขาเบาๆ ตอนนี้ของฉันอยู่ครบแล้ว ทันใดนั้นแสงฟ้าผ่าก็สว่างวาบ ร่างของเธอสลายไปพร้อมกับเสียงระเบิดฟ้าร้อง เหลือเพียงหัวหน้าตำรวจนั่งนิ่งอยู่ในรถ ดวงตาเบิกกว้างมองตรงไปข้างหน้า บนเบาะข้างตัว กระเป๋าหนังยังวางอยู่ แต่คราวนี้มันปิดสนิทด้วยซิปที่เป็นสนิม และบนฝาหนังก็มีตัวอักษรสลักไว้ใหม่ ชื่อของเขาเอง พันตำรวจเอกเกรียงไกร และข้างใต้ตัวอักษรนั้น มีข้อความเล็กๆจารึกไว้ด้วยเลือดสีเข้ม ครบแล้ว ตลอดไปเสียงฟ้าร้องสุดท้ายค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดลอดช่องหน้าต่างรถ สายฝนหยุดตกแต่ความเย็นยังเกาะแน่นในอากาศ หัวหน้าตำรวจบางทีอาจไม่ใช่อีกต่อไป นั่งนิ่งไม่ไหวติง แสงแรกของเช้าวันถัดมา เจ้าหน้าที่เวรผลัดใหม่เดินเข้ามาที่ลานจอด เห็นรถของหัวหน้าจอดอยู่เงียบๆเหมือนเมื่อคืนไม่เคยมีใครขับมันออกไป เขาเคาะกระจกเรียก ไม่มีเสียงตอบ เขาก้มลงมองผ่านกระจก และรีบถอยออกมาทันที ในรถมีชายคนหนึ่งนั่งนิ่ง ร่างแห้งซีดเหมือนถูกสูบเลือดจนหมด มือข้างหนึ่งกำกระเป๋าหนังไว้แน่น ใบหน้าของเขาสงบหน้าประหลาด แต่ดวงตาเบิกกว้างมองตรงไปข้างหน้าไม่กระพริบ เจ้าหน้าที่อีกคนเข้ามาช่วยเปิดประตู ทันทีที่กระเป๋าหล่นลงกับพื้น เสียงดังตุบเบาๆดังขึ้น เหมือนหัวใจของใครบางคนหยุดเต้นในจังหวะนั้น ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าแตะของในกระเป๋า แต่แรงสั่นแผ่วๆกลับส่งผ่านขึ้นมาจากพื้น เหมือนมีบางอย่างข้างในยังมีชีวิต เจ้าหน้าที่อาวุโสตัดสินใจเปิดมัน กลิ่นคาวเก่ากระจายออกมาทันที ข้างในไม่มีเงิน มีเพียงธนบัตรใบเดียว ธนบัตรเก่าฉีกขาดครึ่งหนึ่ง และเขียนด้วยหมึกซีดๆว่า ขาดไปแค่ครึ่งเดียว ชายคนนั้นรีบปิดกระเป๋าทันที แต่เสียงหัวเราะของหญิงชราดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในอาคาร ดังแผ่วเบา แล้วหายไป ในคืนนั้น เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่เวรต่างฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกัน ผมขาวยาวถึงไหล่ใบหน้าซีดไร้สีเลือด เธอยื่นกระเป๋าหนังให้แต่ละคน พร้อมคำพูดประโยคเดียวกัน ช่วยฉันให้มันครบที หลังจากนั้น ไม่มีใครกล้าอยู่เวรกลางคืนในสถานีอีกเลย รถคันนั้นถูกย้ายไปเก็บในโรงเก็บร้างด้านหลัง แต่ทุกคืนวันฝนตก จะมีเสียงเปิดประตูรถเบาๆ ตามด้วยเสียงกระดิ่งโลหะจากซิปกระเป๋า และบางครั้ง ในความมืด จะมีแสงสีแดงแผ่วๆส่องออกมาจากในรถ เหมือนมีใครบางคนยังนับเงินอยู่ รอให้มันครบอีกครั้งคืนหนึ่งในฤดูฝนถัดมา ฟ้าร้องครืนครืนเหนือเมืองเล็กเงียบงัน แสงฟ้าแลบสาดผ่านหลังคาเก่าของโรงเก็บรถตำรวจ ประตูเหล็กสั่นคลอนตามแรงลม เสียงโลหะเสียดสีกันดังกรีดแสบหู ในความมืดนั้น บางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวภายใน ไฟในโรงเก็บกระพริบทีละดวง จนเหลือเพียงแสงริบหรี่สีเหลืองเหนือรถคันเก่า กระเป๋าหนังที่วางอยู่บนเบาะหน้า ขยับได้เองอย่างช้าๆ ซิปสนิมค่อยๆรูดเปิดออก เสียงโลหะถูไถกันเบาๆ ราวกับมีมือของใครบางคนกำลังค่อยๆดึงมันจากภายใน กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาอีกครั้ง เข้มข้นกว่าเดิม มีเศษกระดาษปลิวออกมาจากกระเป๋า ทุกใบคือธนบัตรเก่า ซีดจางจนแทบมองไม่เห็นตัวเลข แต่ตรงกลางมีรอยนิ้วมือดำสนิททับไว้ทุกใบ จากเงามืดด้านหลังรถ ร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น หญิงชราในชุดขาว ผมยาวเปียกแนบไหล่ ดวงตาเธอขุ่นมัวแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่มีชีวิต เธอก้มตัวลงหยิบกระดาษจากพื้น จัดเรียงอย่างระมัดระวัง ขาดไป ครึ่งเดียว เธอพึมพำเบาๆเหมือนพูดกับตัวเอง จากนั้นเธอก็หันไปทางประตูโรงเก็บ ยกมือขึ้นแตะบานเหล็กที่ปิดสนิท เสียงเคาะเบาๆดังขึ้น3 ครั้ง และในทันใดนั้น เสียงเคาะก็ตอบกลับจากด้านนอก3 ครั้งเช่นกัน หญิงชรายิ้ม ริมฝีปากแห้งแต่ขยับช้าๆ ดี อีกคนมาแล้ว ประตูเหล็กเปิดออกเองอย่างช้าๆ สายฝนสาดเข้ามาในโรงเก็บ และมีชายหนุ่มในชุดเครื่องแบบเดินเข้ามา เขาคือเจ้าหน้าที่ใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำสถานี เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่พูดไม่ถาม เหมือนถูกแรงบางอย่างบังคับให้เดินเข้ามา หญิงชรายื่นกระเป๋าให้เขา เสียงกระดิ่งจากซิปดังเบาๆ ช่วยฉันให้นับให้ครบ แล้วมันจะไม่ตามเธอ ชายหนุ่มรับกระเป๋าไว้ในมือ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนเจ็บ ทันใดนั้นไฟทุกดวงในโรงเก็บก็ดับสนิท มีเพียงเสียงหนึ่งดังอยู่ในความมืด เสียงของเธอ ใกล้หูเขา ถ้ามันขาด เธอจะต้องต่อให้เต็ม และเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ทั้งสถานีพบรถคันนั้นเปิดประตูไว้ บนเบาะหน้าไม่มีใคร มีกระเป๋าหนังใบเดิมวางอยู่ และบนกระดาษธนบัตรหนึ่งใบที่ตกอยู่ตรงพื้น มีรอยนิ้วมือใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรอย สดและชัดเจน ราวกับเพิ่งพิมพ์เมื่อคืนนี้ เช้าวันนั้นหมอกหนาทึบคลุมไปทั่วลานสถานี แสงอาทิตย์ลอดผ่านไม่ถึงพื้น อากาศเย็นจัดราวกับกลางฤดูหนาว ทุกคนเดินเงียบๆไม่พูดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบ รถคันเก่าถูกคลุมผ้าผืนใหญ่สีเทา แต่ผ้านั้นกลับเปียกชื้นทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปใกล้ กลิ่นโลหะผสมกลิ่นอับยังคงลอยออกมาเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างยังไม่จบ สารวัตรคนใหม่ชื่อพัฒน์เพิ่งถูกส่งมาควบคุมสถานีแห่งนี้ เขาไม่เชื่อเรื่องลึกลับหรือผี และหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินคนพูดถึงคำสาปกระเป๋าเงิน ของแค่นั้นจะหลอกใครได้เขาพูดอย่างมั่นใจ ก่อนเดินตรงไปยังโรงเก็บรถ เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นดังชัดในอากาศเงียบ ประตูเหล็กเปิดออกช้าๆส่งเสียงคลื่นต่ำๆ ผ้าคลุมสีเทาเริ่มขยับ เหมือนมีลมพัดจากข้างใน พัดชะงักเล็กน้อยแต่ยังคงดึงผ้าออก เผยให้เห็นรถตำรวจคันเดิม ภายในมีเพียงกระเป๋าหนังใบเดียววางอยู่บนเบาะ เขาเปิดประตู กลิ่นคาวเลือดจางๆแต่ปลายจมูกทันที เขาหยิบกระเป๋าขึ้นมา ผิวหนังเย็นจนแทบเหมือนมีชีวิต และบนซิปสนิมมีรอยนิ้วมือใหม่ที่ยังชื้น ของใครกันแน่เขาพึมพำ ก่อนค่อยๆเปิดกระเป๋าออก ข้างในมีธนบัตรเก่ากองหนึ่ง และซองจดหมายสีเหลืองซีด เขาหยิบซองขึ้นมา ตัวหนังสือบนหน้าซองเขียนว่า ถึงคนที่คิดว่าไม่กลัว เขายิ้มมุมปาก งั้นมาดูกันว่าฉันจะกลัวไหม เมื่อเขาฉีกซองออก อากาศรอบตัวเย็นลงฉับพลัน แสงไฟในโรงเก็บเริ่มกระพริบถี่ และเสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ อย่าดู อย่าอ่าน อย่าเปิดมัน แต่พัดไม่ฟัง เขาค่อยๆคลี่กระดาษในมือ ตัวอักษรสีดำปรากฏช้าๆเหมือนหมึกซึมออกมาจากพื้นกระดาษเอง เธอไม่ได้คืน เธอรับต่อ หัวใจเขาเต้นแรง มือเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาในโรงเก็บ กระดาษปลิวออกจากมือเขา และติดอยู่ที่กระจกหน้ารถ ตัวอักษรบนกระดาษค่อยๆเปลี่ยนสี จากดำเป็นแดง จากแดงเป็นน้ำตาลเข้ม ราวกับเลือดที่ค่อยๆแห้งไปต่อหน้า และข้างหลังเขา เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นอีกครั้ง หญิงชราในชุดขาวยืนอยู่ตรงประตู ผมเปียกแนบหน้า ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆ ตอนนี้ขาดไปแค่คนเดียวเท่านั้นพัดชะงักงัน เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มทั้งที่อากาศหนาวจับใจ ดวงตาของหญิงชราเป็นสีขุ่นมัว แต่ลึกเข้าไปกลับมีประกายบางอย่าง เหมือนสะท้อนแสงจากเปลวไฟในที่มืด คุณเป็นใคร เขาถามเสียงสั่น หญิงชราไม่ตอบ เธอค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วเหี่ยวย่นชี้ไปที่กระเป๋าหนังบนเบาะรถ มันยังไม่ครบ คำพูดนั้นดังก้องในหัวของพัด ไม่ใช่เสียงที่ผ่านอากาศ แต่เป็นเสียงที่เหมือนดังขึ้นจากข้างในจิตใจ เขาก็มองกระเป๋าอีกครั้ง ธนบัตรในนั้นขยับเบาๆ เหมือนมีลมหายใจอยู่ข้างใน เขารีบถอยหลัง แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกถ่วงด้วยโซ่ หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ แต่เท้าของเธอไม่แตะพื้นเลยแม้แต่น้อย เธอพูดต่อด้วยเสียงต่ำ เจ้าของเงินยังอยู่ที่นี่ และเขายังรอให้มันครบ เสียงลมหายใจของพัดถี่ขึ้น เขาหยิบไฟฉายจากเข็มขัด ส่องไปที่หญิงชรา แต่ทันทีที่แสงกระทบ ร่างนั้นกลับหายไปทันที เหลือเพียงรอยเปียกบนพื้น เป็นรูปฝ่าเท้าเรียงเป็นแนวยาวนำไปจนถึงหลังโรงเก็บรถ พัดกลืนน้ำลาย ก่อนเดินตามรอยนั้นไปอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวยิ่งรู้สึกว่าพื้นเย็นลงเรื่อยๆ จนรู้สึกได้ถึงความเย็นแทรกผ่านรองเท้าเข้าสู่กระดูก เสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหน้า เหมือนเสียงเหล็กกระทบกันเบาๆ พัดยกไฟฉายขึ้น และเมื่อแสงส่องไปถึงจุดสิ้นสุดของรอยเท้า เขาเห็นกล่องเหล็กใบหนึ่ง เก่าจนสนิมกินทั่วทั้งฝากล่อง บนฝากล่องมีตราเดียวกับกระเป๋าเงินที่หญิงชราเก็บได้ เขายื่นมือไปแตะ กล่องกลับอุ่นผิดปกติ เหมือนมีบางสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนแทบอยู่ในหูเขา เปิดมัน แล้วเจ้าจะรู้ว่าขาดอะไรไป มือของเขาสั่น แต่ความอยากรู้กลับรุนแรงกว่า เขาเอื้อมไปบิดกลอน ฝาเหล็กเปิดออกช้าๆ ภายในไม่ได้มีเงิน แต่เป็นกองกระดูกจำนวนมาก และบนกระดูกทุกชิ้น มีหมายเลขธนบัตรติดไว้ด้วยลวดเย็บ 210 ล้านเขาพึมพำ แล้ว100 ล้านที่หายไป เสียงของหญิงชราแว่วขึ้นจากข้างหลัง อยู่ในร่างคนที่ยังไม่คืน พัดหันกลับไปทันที แต่ครั้งนี้ ร่างของหญิงชราไม่ได้ยืนอยู่ไกลอีกต่อไป เธออยู่ตรงหน้าเขา ห่างกันเพียงหนึ่งก้าว และในมือของเธอ ถือกระดูกชิ้นสุดท้ายที่มีหมายเลข100 ล้านพัดถอยหลังทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก แต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ ราวกับมีแรงมองไม่เห็นตรึงไว้กับพื้น หญิงชราก้าวเข้ามาอีกก้าว ดวงตาขุ่นมัวของเธอสะท้อนเงาไฟฉาย ในแสงสลัวนั้นเขาเห็นว่าปากของเธอค่อยๆขยับ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา จนกระทั่งริมฝีปากแห้งแตกนั้นเปล่งถ้อยคำช้าๆ คืนให้ครบ แล้วเจ้าจะได้ไป เสียงนั้นเย็นเยียบจนขนลุกทั้งตัว พัดมองกระดูกในมือเธอ หมายเลขบนกระดูกนั้นเหมือนจะเรืองแสง และเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกาย ผมไม่เข้าใจ เขาพูดเสียงสั่น หญิงชราโน้มหน้าเข้ามาใกล้ จนเขาได้กลิ่นดินเปียกและกลิ่นเหล็กเก่าผสมกัน เธอกระซิบเบาๆ เธอรับเงินที่ไม่ควรได้ ตอนนี้เธอต้องคืนด้วยชีวิต ในทันใด ไฟฉายในมือพัดดับลง ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งโรงเก็บ เสียงลมหายใจของหญิงชรากระชั้นขึ้น ราวกับมีหลายคนอยู่รอบตัวเขา เขาควานหาวิทยุสื่อสาร แต่ไม่มีสัญญาณเลย มีเพียงเสียงแทรกคล้ายเสียงคนคร่ำครวญเบาๆ แล้วตามด้วยเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นทุกขณะ คืนมันมา คืนมันมา พัดพยายามวิ่ง แต่ทุกครั้งที่ก้าวไปข้างหน้า พื้นกลับยืดออกเหมือนเขากำลังวิ่งอยู่ในฝัน หญิงชราเดินตามมาช้าๆ แต่ไม่ว่าพัดจะวิ่งเร็วแค่ไหน ระยะห่างระหว่างทั้งสองกลับไม่เปลี่ยนเลย ไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาหลายเงาอยู่ด้านหลังหญิงชรา ทั้งหมดเป็นคนที่สวมเครื่องแบบตำรวจ ใบหน้าซีดขาว และในมือแต่ละคน ถือธนบัตรที่ไม่เกรียมครึ่งแผ่น หนึ่งในนั้นเดินออกมาข้างหน้า พูดด้วยเสียงแหบพร่า นายไม่ใช่คนแรกที่คิดว่าเงินพวกนี้บริสุทธิ์ พัดชะงัก หมายความว่ายังไง ชายคนนั้นยื่นมือออกมา ในฝ่ามือมีเหรียญบาทเก่าๆ เลือดไหลออกจากขอบเหรียญอย่างช้าๆ